ถามนะคะของคุณจุงนะคะที่จะถามคุณดังข้อแรกถามว่า ถ้าได้เล่นเป็นตัวร้ายในซีรีส์สักเรื่องอยากเล่นเป็นตัวร้ายแบบไหน หนึ่งใสๆแต่แอบร้ายหน้าอย่างหลังอย่าง สองร้ายแบบโจ่งแจ้งเหมือนธานอสเลยสามร้ายแบบโรคจิตฆ่าคนเป็นฆาตกร
โอ้
เออ
ผมตัดข้อสามไปก่อนแล้วกันนะอันนั้นน่าจะโหดไป
เออ ค่ะ
หนึ่งกับสองใช่ไหมครับผมหนึ่งก็จะแบบใสๆมาก่อนแล้วค่อยร้ายทีหลังใช่ไหมฮะ
หนึ่งกับสอง ครับ
ไม่คือ เหมือนเป็นคนคือแบบข้างนอกอะใสแต่ข้างในเป็น
อ่า
เออ
คนร้าย
อ๋อ
เออ feel แบบนกอยู่ข้างพี่ตานะคะ
อืมอะไรอะไร
feel นั้นเลย
แล้วสอง
ไหนลองพูดลองพูดลองพูดดิสองสอง
เออนกอยู่ข้างพี่ตาไหนลองพูดสินกอยู่ข้างพี่ตานะคะ
นกอยู่ข้างพี่ตานะคะ
นกอยู่ข้างพี่ตานะคะคืออะไร
เธอเคยดูแรงเงาเปล่า ละครแรงเงาเขาจะบอกเออ
อืม
เออ
เนี่ยอย่างนี้ไหม
เออ
นี่น่ะเหรอ dunknatachai
เออ
นี่น่ะเหรอ นี่เหรอดอนลินลดา
นี่น่ะเหรอนกนภาลูก
นี่เหรอ
ไม่ใช่ลินลดาค่ะเออ
นกนภา
นี่น่ะเหรอนกนภาอ่ะสรุปคุณอยากเป็นแบบไหนคะ
โอ้โห สองก็คือเป็นธานอสไปเลยใช่ไหมฮะ
เป็นลายแบบกระฟัดกระเฟียดเลยมาถึงฉันจะลายใส่เธอเลยอย่างเงี้ย
ผมก็ธานอสไปเลยฮะผมแบบ
เออ
ชัดเจนตั้งแต่แรกดีกว่าครับผมแล้วเป็นธานอสไอ้ถ้าผมเป็นธานอสจริงเนี่ยโอ้โหเท่เกินแบบ
อืม
มี Infinity Stone ครบมือเนี่ยโอ้โหดีดดีดนิ้วทีแบบ หายไปหมดเลยโอ้โหอันนี้คือแบบพลังวิเศษเลยนะ
คุณ เออแล้วทุกคนหายไปหมดทั้งโลก
เออ อันนี้ก็เหงา
รวมถึงคุณจุงเองก็จะหายไปด้วยแล้วคุณจะเล่นซีรีส์กับใครคะ
เฮ้
นี
ย่ ดีดดีดไหนไหนหายไปไหน
อย่าน้อยใจ
หายไปไหนลองลองลองแกล้งแกล้งหาย
เออก็คือปิดตาเลยไม่เห็นใครเลยเพราะถือว่าทุกคนหายนะคะอ่ะตอบไปแล้วหนึ่งข้อคุณได้รับคำตอบที่ถูกต้องไหม
ก็คือไม่เห็นใครเลย ครับผม ครับก็
ฮะไม่มีถูกต้องอะไรก็ได้
คุณว่าตามใจ
ไม่ ไม่จริงๆแล้วอ่ะคือแบบหนึ่งกับสองอ่ะถ้าสองไม่เขียนว่าธานอสอ่ะอันนี้เลือกยาก
ค่ะ อืม อืม
แต่ว่าเขียนว่าธานอสผมชอบไงผมก็เลยหยิบไปเลยหยิบธานอส
อ่า ก็เลยอยากเป็นธานอสไปเลย
ใช่ใช่
ข้อที่สองนะคะถามว่าถ้าต้องเลือกระหว่างแต่งงานแล้วต้องไปอยู่ต่างประเทศกับโสดตลอดชีวิตแล้วอยู่กับพ่อแม่คุณจะเลือกอะไร
อันนี้ไม่ยากนะครับผม
ค่ะ
ไม่ยากเลย ไปต่างหยอก
เออ
หยอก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 
แรงเกินนี่น่ะเหรอนกนภา
หยอกหยอก นี่เหรอ
นี่เหรอนภา
เออ
ฉันภูมิใจในตัวเธอ
อ่าได้ไหม
เออ
ก็ความเป็นจริงครับผมก็อยู่กับพ่อแม่ครับผมเป็น
ค่ะ
คือเรียกว่าไม่อยากจากไปจากพ่อแม่เลยไม่ว่าจะแบบเป็นยังไงก็ตามแบบบินไป country อื่นอะไรก็ไม่อยากครับผมก็อยากจะอยู่แบบเรื่อยๆอยู่ด้วยกันแบบนี้แบบเป็นครอบครัวอบอุ่นครับผม
ครับ อ่า
ใช่แบบไปไหนมาไหนด้วยกันตื่นมาเจอหน้ากันทุกวันอย่างนี้ครับผมเป็นสไตล์ที่ผมชอบมากกว่าครับ
เนอะ
แต่ถ้าย้ายไปต่างประเทศก็ย้ายไปด้วยกันหมดเลย
เออ
จะจบจบ
แล้วย้ายไปอยู่กับแต่ไปแต่งงานแล้วก็ย้ายไปด้วย
อ่ะ
รวมทั้งครอบครัวรวมทั้งคนรักรวมทั้งอะไรไปกันหมดเลย
ครับผม ยังไงก็ได้ครับผมแค่มีพ่อแม่แล้วก็ครอบครัวอยู่ด้วยกันข้างๆก็
อืม เออ
happy แล้วครับ
นี่เลย
มงลงเวอร์
เออ
เป็นไงเป็นไง เออ
ต่อไปจะเป็น
คำถามนางงาม
คำถามนางงามปะเอาเห็นไหมคำถามนางงามปะ
คำถามที่
สุด
น่ารักไหม
เออ
เออต่อไปเป็นคำถามที่คุณดังเขาจะถามคุณจุงนะคะข้อแรกคือ
ๆขอพูดก่อนได้ไหมฮะขอพูดนิดนึงก่อนได้ไหมฮะ
เอาจริง
ยังไงได้สิ
โอ้จริงๆเมื่อกี้ต้องทำอะไรหรือว่าพูดเสร็จแล้วต้องขอบคุณ
เออ ทูเทิร์นเหรอ
ไม่
อ๋อ
<laughs> ทูเทิร์นเหรอ
ผมต้องเลือกอยู่กับคุณพ่อคุณแม่แน่นอนครับขอบคุณครับ
เออ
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 โอเค
แล้วก็เดินหันหลังกลับไปแบบ feel เนี่ย
เออ เดินหันหลัง พูดเลยหนึ่งสองสาม
เออ ไปไหนไปไหนเออ
โอ้โห
และลำดับต่อไปคือหมายเลข ของคุณจุงนะคะที่จะต้องมาตอบคำถามกับเราในวันนี้
เกริ่นเกริ่นหน่อยนะเกริ่นนิดนึงกับคำถาม
เกริ่นนิดนึงสำหรับคำถามที่คุณเขียนมาเหรอ
อ่าใช่ใช่ใช่เพราะว่าคำถามเขาเนี่ยคือผมก็ไม่ชัวร์เขาจะมาแนวไหนใช่ไหมฮะ
อามาสิ ค่ะ
มาแนวแบบอย่างนี้คืออันนี้คือเราแบบเราไม่ได้เตรียมกันเลยเพราะว่าแบบเราแบบก็แต่งหน้านู่นนี่นั่นแล้วเขาก็เขียนคำถาม
อืม
ยื่นให้แล้ว
อืม
ก็เลยแบบไม่ได้แบบมีโอกาสแอบไปดูครับผม
ค่ะ
ก็เลยแบบ คำถามผมอาจจะแบบไม่ได้เวอร์อะไรขนาดนั้น
อืม
แต่ว่าเป็นคำถามที่อยากรู้จักใจจริงๆนะ
อุ้ย นี่ไง
อยากรู้อยากรู้เลยนะนี่คืออะไรคำถาม
คุณ อยากรู้จักใจเป็นคำถามแบบน่ารักมากๆคำถามธรรมดาจริงๆ
คำถามธรรมดาน่ารักน่ารัก
ครับ
ถ้ามีแฟน
อืม
จะต้องเป็นคนแบบไหน
ถ้ามีแฟนต้องเป็นคนแบบไหนใช่ไหม ต้องเป็นคนแบบไหน จริงๆถ้าแบบชอบใครบางคนแล้วมันคือแบบชอบทุกอย่างของเขาเลย
อืม
คือแบบเขาจะคือเขาจะเป็นเขาจะเป็นยังไงได้นะ
คุณตื่นคุณไม่ ค่ะ
เหมือนแบบมันเหมือนแบบ หลงหลงอ่ะ get ป่ะเหมือนอารมณ์แบบ
อืม
เออเขาทำอะไรก็น่ารักไปหมดอ่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่คืออันนี้เรานี่เป็นคนที่แบบเหมือนแบบ
เออ
สมมติว่า ถ้าต้องปรับอะไรอ่ะ ฝั่งเนี้ยจะเป็นคนปรับให้
อุ้ย
อ่าใช่ ใช่สมมติว่าถ้ามีแฟนแล้วแบบโอ้ทะเลาะกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย อ่ะเดี๋ยวผมปรับให้ก็ได้ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อื มคุณพ่อไมโครเวฟของเรานะคะคุณเป็นยังไงก็ได้แล้วแต่คุณเลยค่ะคุณดังนะคะแล้วแต่
ใช่ ใช่ใช่ ใช่เพราะว่าถ้าชอบแล้วแบบว่ามันก็ชอบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ เนอะ คุณส่งสายตาหาเขาทำไมเอ่ย
อะไรนะ
คุณส่งสายตาหาเขาทำไมเอ่ย
เขามองผมก่อน
อ๋อมองมองไงแบบ
เออ เออ
คาดหวังคำถามเอ้ยคาดหวังคำตอบ
ค่ะ คาดหวังคำตอบวันนี้คุณดูปัดหน้าปัดแก้มแรงๆนิดนึงนะคะมันดูชมพูชมพูเนาะใช่ไหมคะ
อ๋อ อ๋ออ๋อเออแมวเล่ฮะแมวเล่ปัดแก้มให้แดงแล้วครับผม
เออ เออ อ่าปัดแก้มแดงไปนิดหนึ่งนะคะเอาล่ะมาข้อที่สองดีกว่าให้รีวิวชีวิตมหาวิทยาลัยหน่อยเรื่องการเรียนเรื่องเพื่อนๆแล้วก็ที่เก่ากับที่ใหม่ด้วย
อืมที่เก่ากับที่พูดถึงที่ใหม่แล้วที่เก่าไม่ต้องพูดถึงก็ได้
หมายถึงว่าแตกต่างกันแบบ
ที่ใหม่อะ แตกต่างเหรอ
ชอบอันไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับนี่รู้สึกว่ามหาลัยใหม่ก็เหมือนแบบมีเพื่อนใหม่เยอะกว่าอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบช่วงมหาลัยเก่าอ่ะมันแบบ ช่วงนั้นมันโควิดด้วยก็เลยแบบไม่ค่อยได้แบบไปเจอเพื่อนๆหรือว่าแบบไม่ได้ make friend อะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ถ้าเทียบกับที่ใหม่แล้วก็คือ กลุ่มเรามี12
โอ้
เพราะว่า
เยอะนะ
แบบเพื่อน
12 เลยเหรอ
คือมันจับกลุ่มกันครับแล้วแบบก็แบบเหมือนแบบคัดกันมาอ๋อประมาณนี้แล้วกันอ่ะกลุ่มเราก็เป็นประมาณนี้อะไรเงี้ยต่างคนก็ต่างช่วยเหลือกันอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืม อืม
ก็รีวิวการเรียนใช่ไหม ก็ไปเรียนตอนนี้ก็เปิดเทอมแล้วไปเรียนวันละ3 วันเอ๊ะวันละ3 วัน อาทิตย์ละ
เก่งเกิน
วันละ 3วัน
เก่งเกิน
เยอะเกิน
ก็ไปอาทิตย์ละ3 วันครับผมแบบโอ้มีเช้าบ้างมีบ่ายบ้างแล้วก็มีอีกทีคือ6
ค่ะ
โมงถึง1 ทุ่มอะไรเงี้ยไม่เอ้ย 5 โมงถึง1
อืม
ทุ่มอะไรเงี้ยก็แต่ก็ชิวๆใช่แต่
ตึงจัดจ้า
อุ้ย อุ้ย ก็โอเคเพื่อนก็น่ารักดีครับ ใช่
เนอะ
โหแต่อยากจะบอกว่าเพื่อนคุณเนี่ยกลุ่มคุณ12คนใช่ไหมฮะ
ใช่
เอาจริงๆนะ ครึ่งของแบบทั้งภาคผมแล้วอะ เออภาคผมมี24คนเอง แต่ตอนนี้ก็จับมือไว้ด้วยกันครับผมจบ24คนนะ
อืม
เอ้ยไม่มีคนหายไปคนนึง
อุ๊ย
เศร้ามากยอมแพ้กลางทางเขาบอกว่าปวดหัวไม่ไหวออกไปก่อน
เออ
ซิ่วซิ่ว
ซิลซิล
ไม่ใช่ผมนะหมายถึงแบบมีเพื่อนผมคนนึงก็จาก24อ่ะเหลือ23
อ๋อ
ใช่
นะ
ดราม่าเลยเศร้าเลยฮะเป็นเพื่อนเพื่อนรักเลยอ่ะหายไปแล้ว
เศร้าเลย เออ
ใครวะ
คุณยังไม่เคยเจอว่าแบบหายไปแล้วอยู่อีก
อ๋อ
มหาลัยละ
อ๋อโอเค
อ่านะคะส่วนอีกหนึ่งข้อเขามีเขียนมาสามข้อ
พิเศษพิเศษ
เอ้ย
คุณตอบให้เขาได้ไหมอีกข้อหนึ่ง
ได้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 
มางานรับปริญญาผมไหม
เอาจริงไหม เป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบนะเพราะว่าคำตอบมันคือแบบ คือแน่นอนอยู่แล้วว่าผมต้องไป เออคนเรา
ล็อกเลยนะ
คนเราเอาบอกไปใจก็ได้เลยแต่
เออ
คุณจะรับตอนไหนก่อน
เดือน11
เดือน
สักวันหนึ่ง
อืม
อ่ะถ้าบอกว่าเดือน11สักวันผมจะล็อกได้ไหม ได้ไหมได้ไหม
ได้ได้ล็อกทั้งเดือนเลย
ได้ใช่ไหม
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยเกิน
โอเคได้ได้ได้
เออ
เดี๋ยวบอกพี่แจ็คให้
อ่า ยังไงก็คือต้องไปอยู่แล้วแล้วของขวัญมีไหมคะ
ใช่ อะไรนะครับ
ของขวัญมีไหมคะ
อุ้ยอันนี้คำถามเสริม
เออเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
เอ้
เฮ้
เพิ่มให้
ยยังไง
ย
เพิ่มให้เพิ่มให้
เดี๋ยว
คุณโซรู้งาน
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวผมซื้อให้แล้วกัน
อ่
เดี๋ยวผมซื้อให้
เออ
า
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังด้วย
จึ้งจึ้งจึ้ง
อ่า
จึ้ง จริงจึ้งจริง
จึง
เอาล่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน ITSSKIN ค่ะ
อ่า
เอาไปเลย <laughs> นะคะอ่ะถือว่าผ่านไปแล้ว